ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ตอนที่ 3 พร้อมดูซีรีส์ 3ไหมคะ ไปดูซีรีส์ 3 กันครับ ทุกคนเข้าไปในประตูมิติกัน นี่มันที่ไหนเนี่ย โปรดทราบด้วยทุกคนต้องวิ่ง คนรีบวิ่งเลย นี่ไงถึงแล้ว ขอรีบจัดการเร็ว สอง สาม แล้ว นี่ นี่นะ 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 อย่าตูม นี่นะ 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 ทุกคน พวกเราเจอกุญแจด้วย ไปชิ้นหน้าเป็นหน้าพวกเราน่าจะต้องหาชิ้นส่วนก่อนของกุญแจให้ครบ ไปประตูต่อไปกัน นี่มันที่ไหนเนี่ย แถมมีท่อเต็มเลย แดง ผมคิดว่าไปฝั่งซ้ายดีกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะไปผ่านทางไปที่ดีได้นะ ทำไมในนี้แคบจังเลยเนี่ย เจอทางออกแล้ว อ๋อ หลุดพ้นจากการแคบได้แล้ว ไปทุกคนเดินต่อไปกัน เราเจอกุญแจอีกแล้วด้วย ไปที่สวนกุญแจเหมือนเดิม เดี๋ยวผมคิดว่าเราเอามาต่อชิ้นส่วนกันดีว่าเหลือเท่าไหร่ กว่าจะครบ โอ้ ดำ พวกเราต้องเก็บอีกสามก้อนนี่ น่าต้องใช้เวลาเป็นนาทีหรือชั่วโมงแหละ งั้นมันต้องใช้มาตรการใช้ของแล้วสินะทุกคน เดี๋ยวผมจะแบ่งสิ่งของให้ เพราะมีสี่คนครบพอดีเลย ก็คือ แว่นมองทะลุสามมิติปะ คือใส่แล้วจะมองทะลุทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งที่มันเป็นสามมิติก็จะมองเห็นได้ นี่หน้าตาผมตอนใส่ดิเนี่ย แว่นล่องหนเนี่ย พอใส่แล้วมันก็ล่องหนได้ด้วย ดูดิ ดูดิ นี่ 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 โปรดติดตามตอนต่อไป